ประเด็นเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่จีนปรับนโยบายเศรษฐกิจใหม่จากการเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกหลักของโลกมาเป็นผู้นำเข้าทำให้โอกาสของสินค้าไทยที่จะเข้าไปเจาะในตลาดจีนนั้นเพิ่มขึ้นทันทีครับกระทรวงพาณิชย์ก็นำผู้ประกอบการไทยในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเดินทางไปจีนร่วมงานแสดงสินค้านำเข้า CIIC นะครับคาดว่าจะเกิดมูลค่าในการเจรจาการค้ากว่า 337 ล้านบาทครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับร่วมในพิธีเปิดงาน China International Import Expo ครั้งที่ 6 หรือว่า
ขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะอยู่กับเราบนเวทีก่อนค่ะ
CIIE นะครับ
และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่าน
2023 ที่นครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นงานมหกรรมแสดงสินค้านานาชาติประจำปีที่มีความสำคัญลำดับต้นๆของจีนเพื่อส่งเสริมการนำเข้าสินค้าตามนโยบายเปิดกว้างทางเศรษฐกิจของจีนถือเป็นงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับมีบริษัททั่วโลกนำสินค้ามาจัดแสดง
พัน
3,400 บริษัทจาก 127 ประเทศทั่วโลกโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นั้นเข้ามาร่วมในงาน2ส่วนด้วยกันส่วนของการจัดนิทรรศการ Country Exhibition Thailand Pavilion ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศไทยผ่านสินค้าบริการอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยรวมถึงตราสัญลักษณ์ T-Mark และก็ Thai Select และแพลตฟอร์ม thaitrade.com ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับรวมทั้งการนำผู้ประกอบการไทยร่วมจัดแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มจำนวน 20 คูหาคาดว่าเกิดมูลค่าการเจรจามากกว่า 337 ล้านบาทครับนายภูมิธรรมก็บอกนะครับว่างานนี้ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยได้พบกับผู้ซื้อจากจีนโดยตรงซึ่งจีนก็มีการปรับนโยบายทางเศรษฐกิจใหม่จากประเทศผู้ผลิตและผู้ส่งออกครับมาเป็นประเทศผู้นำเข้าและเป็นตลาดกลางของโลกส่งผลดีต่อสินค้าไทยครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารซึ่งชาวจีนมีความชื่นชอบอยู่แล้วนอกจากนี้ครับยังเปิดพื้นที่จัดแสดงสินค้าไทยผ่านร้านอาหารไทยในจีนที่รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คคล้ายกับเป็นโชว์รูมของสินค้าไทยรวมถึงหา partner อื่นๆครับเพื่อวางจำหน่ายสินค้าไทยเพื่อเพิ่มตลาดสินค้าไทยอีกช่องทางหนึ่ง